วันนี้นะคะน้องการ์ตูนก็จะมาพูดถึงหนุ่มลาวปากดีหรือว่าสาวลาวปากดีตั้งแต่ก่อนเนาะมาพูดหลาคนไทยนะคะ ว่าน้องการ์ตูนก็เลยอยากจะพูดขึ้นมาอีกนะคะ เพราะอะไรน้องการ์ตูนอยากให้คนไทยแท้ๆเลยนะคะเลยพูดว่า ได้ยินจากปากคนไทยนะคะ ถ้าสักวันหนึ่งนะคะ คนลาวมันก็ยังมีอีกแล้วล่ะที่จะเออออกมาหลาคนไทยอีกนะคะ น้องการ์ตูนว่า คิดในใจน่าจะมีนะคะ ทุกคนแต่ไม่รู้สินะคะ ถ้าสมมุตินะ ถ้าออกมาหลาคนไทยอีก คนไทยจะ พูดยังไงหรือว่าจัดการยังไงนะคะ ด้วยเหตุการณ์นี้นะคะ แล้วก็จะทำยังไงนะคะ ให้ แบบว่าไม่ให้ออกมาด่าคนไทยเยอะขนาดนี้เนาะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อมาอยู่กับช่องน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ไม่ตรงกล้องไม่ตรงนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ให้ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันค่ะจะใครน้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคนน้องการ์ตูนก็ไม่อยากจะพูดนะคะ บางคนก็ว่าเฮ้ยเรื่องมันไปแล้วมัน ชาลงแล้วก็อย่าเอามาพูดถึงอย่าเอามาเล่าเลยนะคะ แต่น้องการ์ตูนก็อดไม่ได้นะคะ คือน้องการ์ตูนอยากรู้จากปากคนไทยแท้ๆเลยนะคะ จะให้ทุกคนได้ดูเนาะ เออว่า ถ้าสักวันหนึ่งว่าคนลาวออกมาล่ะยังไม่จบอีกล่ะ ถ้ายังมีอีกล่ะ เพราะว่าคนไทยหลายๆคนน่าจะรู้ดีนะคะ ถ้าใคร ดูข่าวหรือว่าติดตาม สาวยูทูบเบอร์ลาวหลายๆช่องเนาะก็ พวกนี้แหละค่ะนำข่าวเสนอออกไปนะคะ อืม มันก็จะมีสาวลาวหรือว่าหนุ่มลาวนะคะ ค่อนข้างที่จะประเทศเราเลยนะคะ มันก็รู้สึกดีไหมก็ไม่ดีค่ะทุกคนมันก็แย่นะคะ ออกมาหลาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีอีกคนแล้วก็มาอีกหนึ่งคนนะคะ มาอีกหนึ่งคนก็มาอีกสองคน มาอีกสองคนก็มาอีกสามคน มันมาเรื่อยๆค่ะ ทุกคนมันรู้สึกว่า เฮ้คนไทยเขาเลยแบบว่า แปลกใจว่าเฮ้ย ประเทศไทยมันไม่ดีหรอเขาเขาให้ทำงานอยู่ประเทศไทยก็ดีแค่ไหนแล้วใช่ไหมคะเขาคงคิดแบบนี้ว่า ถ้าไทยไม่ดีแล้วทำไมต้องมาทำงานที่ประเทศไทย อืม ไทยเขาคนไทยเขาเลยแบบว่างงงงกับการที่คนลาวอ่ะ ออกมาหลาคนไทยนู่นนี่นั่น สารพัดเลยนะคะ แต่กลับ มาทำงานที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ แต่ ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เนาะค่อนข้างที่จะ คนทำงานที่ประเทศไทยคนลาวนะ ไม่ค่อยจะมาออกหล่าไทยจริงๆนะคะเออแม้แต่ว่าคนลาวคนนั้นไม่ค่อยได้มา ทำงานที่ประเทศไทยมากกว่าทำงานแต่ประเทศลาวนะคะอืมที่ออกมาหล่าเนาะน้องการ์ตูนว่าค่อนข้างที่จะ ไม่มีเลยนะคะว่า มาทำงานที่ประเทศไทยนะส่วนใหญ่ที่จะเป็นมาออกมาหล่าคนไทยเนาะค่อนข้างที่จะ ทำงานเกี่ยวกับประเทศลาวมากกว่าเนาะเออมันก็เลยรู้สึกว่า เขาแบบว่าเขาไม่ขึ้นเขาไม่เคยขึ้นมาเมืองไทยหรือเปล่าเขาก็เลยแบบว่า เมืองไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะคือ นะคะเออนี่แหละคนเรายังไม่ได้ขึ้นมาก็พูดถึงเขาไม่ดีแล้วนะคะแล้วอย่างนี้ดีกว่านะคะน้องการ์ตูนก็จะมาพูดว่า จะมาถามคนไทยเนาะว่า คนไทยรู้สึกยังไงนะคะกับคนลาวที่ออกมาหล่า ไม่ใช่ว่าหนึ่งคนนะคะสองคนสามคนสี่คนนะคะหลายคนมากๆนะคะอืมแต่น้องการ์ตูนก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะทุกคนรู้กันดีเนาะ น้องการ์ตูนก็จะมาถามสอบถามเขานะคะว่าคนไทย ถ้า คนลาวออกมาหล่าอีกนะคะ เออ คนไทยคิดไหมจะคิดไหมว่าคนลาวจะออกมาหล่าอีกนะคะเดี๋ยวไป ถามเขาเลยนะคะคิดยังไงบ้างเธอถ้าคนลาว ออกมาหล่าคนไทยอีกเธอว่ามีไหม
น่าจะมีอีก แต่ถ้าด่าประชาชนหรือด่าชาวบ้านธรรมดา น่าจะมีอีก
อ่า
มีมาเรื่อยๆ แต่น่าจะไม่จบ
หรอ
แต่ถ้า เล่นของสูงหมิ่นถึงสถาบันน่ะน่าจะ
อืม
อยู่ยาก
แต่มันไม่เข็ดนะสิเธอหรือว่ายังไงทำยังไงคนไทยมีวิธียังไงต้องให้เข็ดไปเลยอ่ะประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ออกมาละ
เขาเอาให้ถึงที่สุด
ดูหมิ่นประมาทเอาอย่างนี้ดีกว่าเออ
มันอยู่คนละประเทศ มันด่า
อ่า
มันก็โดนแค่โจมตี ทัวร์ลงแค่นั้นแหละโซเชียล
อืม
แต่ถ้าพาดพิง
เออมันก็
ก้าวก่ายล่วงเกินหมิ่นสถาบันอย่างนั้นน่ะเขารับไม่ได้หรอก
เออมันรับไม่ได้เนาะ อ่า
อยู่ยาก อยู่ที่ลาวก็เดือดร้อน
อืม
อยู่ที่ไหนก็เดือดร้อน
เออใช่เนาะมันก็ตกงานอ่ะเออเอาจริง
แต่ถ้าด่าแต่ถ้าด่าประชาชนทั่วไปด่าชาวบ้าน ก็ ไม่หนักไม่แรงมาก แต่ก็กระแสก็โจมตีอยู่ แต่ก็ แต่อยู่ที่ประเทศลาว
ๆอืม
มันทำอะไรไม่ได้มากหรอก
อืม อืม
โดนด่าโดนว่าเงียบไปเดี๋ยวเรื่องมันก็จบ
อืม
แต่ถ้าเล่นของสูงเล่นหมิ่นสถาบันอย่างเงี้ยอยู่ยาก อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้
อืม
เดือดร้อน
เขาก็รักเนาะอืม
เอาให้ถึงที่สุดอ่ะเขาไม่ยอมหรอกคนไทย เพราะคนไทยเขา หวงแหนรักสถาบันเขาเคารพนับถือมา
อืม
รุ่นสู่รุ่น
อืม
นานมากแล้วเขา เคารพนับถือมาเขารับไม่ได้หรอกมาหมิ่นสถาบันเขา
เออเนาะแล้วจะถามว่า คนไทย คนไทยแบบว่าคิดไหมว่าเออจะออกมาหล่าอีกเรื่อยๆอ่ะคิดไหมคะ คิดไหมว่าโอ้คนลาวจะออกมาหล่าอีกอ่ะ
มันต้องมีอีกเรื่อยๆแหละ
มีอีกใช่ไหม
ด่าทั่วไปด่าไม่พอใจก็ออกมาพูด
ขอไม่ให้มีเถอะนะคะ <laughs> เออขอไม่ให้มีนะคะ แต่อันนี้ก็แบบว่า เขาก็เขาก็รักแหละทุกคนประเทศไหนเขาก็รักกันทั้งนั้นแหละนะคะประเทศอื่นเขายังรักเลยนะคะอืม ก็นี่แหละ คำตอบของคนไทยนะคะก็รู้สึกว่า ยังมีแหละยังมีนะที่จะออกมาละคนไทยนะยังมีแหละแต่ไม่รู้ว่าจะคนไหน จะมาในทิศทางไหนออกมาด่าคนไทยนะคะแต่น้องการ์ตูนอย่าเลยค่ะไม่อยากให้มีเอาจริงๆเพราะว่ายังไง มันไม่ดีอ่ะ เออนะคะมันไม่ดีต่อตัวเราแล้วก็มัน ผลกระทบต่อคนทำงานที่ประเทศไทยนะคะ คุณจะหลาอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าอย่าเลยอย่าไปหลาถึง อันนั้นเลยนะคะมันไม่รู้สึกไม่ดีนะคะอืม ใครๆก็รักนั่นละเออนะคะ คุณต้องแบบว่า อย่าคิดถึงตัวแต่ตัวเองนะคะคิดถึงคนอื่นด้วยว่า
คิดถึงคนส่วนมากด้วย
เออส่วนมากด้วยว่าคนลาวตอนนี้ก็ดิ้นรน หาเช้ากินค่ำอยู่แล้วนะคะหนีตายนะคะมาทำงานที่ประเทศไทยคุณอย่าเอาคำของคุณน่ะมากระทบกระเทือนคนทำงานที่ประเทศไทยเลยนะคะคนลาวปัจจุบันนี้ก็เอาตัวไม่รอดก็มีรวยก็มีนะคะอืมนะคะ ก็นี่แหละคำพูดจะพูดอะไรออกมาก็ระมัดระวังนะคะอืม น้องการ์ตูนถ้าให้ฝากถึงคนลาวเหรอ มันก็อันนี้ก็มันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะคะ น้องการ์ตูนว่ามันไม่ได้เป็นกันทุกคนนะคะคนดีก็มีคนเลวก็มีนะคะ อืม แต่ในใจน้องการ์ตูนว่า ไม่ไม่อยากให้ออกมาอีกเถอะเออนะคะแต่คนไทยเขาคงคิดว่าคนลาวต้องออกมาหลาคนไทยแน่นอนนะคะต้องมีอีก นะคะ อืมแต่น้องการ์ตูนว่า นึกในใจก็ต้องมีอีกแต่ว่าไม่อยากให้มีค่ะ นะคะมันไม่ดีนะคะ ไม่อยากให้มีแล้วก็มัน เสียหายมันกระทบกระทันกับ คนทำงานที่ประเทศไทยด้วยเขาลำบากเดือดร้อนไปกับคุณเพราะคนเดียวนะคะไม่อยากให้มีนะคะเป็นไปได้คือ ไม่อยากให้มีเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แต่บางคนคนไทยนะคะกลุ่มใหญ่ก็ เกลียดคนลาวไปที่เรียบร้อยแล้วไม่เอาแล้วประเทศลาวนะคะบางคนก็จะไม่ไปประเทศลาวอีกแล้วนะคะก็เสียหลายก็เสียหลายนะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วอะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะมันก็ เนาะแต่เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องการ์ตูนไม่อยากให้มีเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ทุกคนฝากดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ โอเคไหมคะ ฝากดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วย จะได้มีค่าขนมนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เข้ามาดูคลิปน้องการ์ตูนวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ บ๊ายบาย